ครับอ่าตื่นมาอีกวันแล้วนะคะวันนี้ เดี๋ยววันนี้เรามากินอาหารเช้ากันที่โรงแรมก่อน ดูซิว่าอาหารเช้าโรงแรมจะน่ากินไหม บ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย ได้เวลาแล้ว
แต่ว่าเดินออกมาแล้ว
ไปไหนคะ
เดี๋ยวเราไปกินอาหารเช้ากันนะคะ
ทางนู้นค่ะ
อ้าวเหรอ ทางนี้เดี๋ยวเราจะลงไปกินอาหารเช้ากันนะคะ เอ้ย ขึ้นสิคะ เพราะว่าโรงแรมนี้นะคะ มีทั้งหมดสิบกว่าชั้นนะคะ เราจะต้องขึ้นไปกินชั้นบน เดี๋ยวไปดูกันอาหารเช้ามีอะไรให้เรากินบ้าง แล้วเราก็ใส่ชุดอย่างนี้มากันหมดเลย เย้ ไป ไปดูกันค่ะ
กินเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมเก็บถาดนะครับ เอาถาดมาเก็บให้เรียบร้อย กินข้าวเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนจะกลับเรามาลองดูวิว นอกระเบียงหน่อย ตรงนี้ที่เราอยู่เป็นชั้นสี่นะครับ ทางนู้นก็จะมีสะพานเขียวที่คนมายืนถ่ายรูปกันเยอะๆแต่เราคงไม่ได้ไปนะครับ เย่มาถึงแล้วที่เที่ยวแรก
อันนี้นะ เดี๋ยวเราใส่เสื้อกันก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึง
ข้างในก็จะมีร้านซูวีเนียร์นิดหน่อยนะครับ แต่เราคงไม่ซื้อแล้วตะกี้ซื้อมาเยอะโหหนาวเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้หนูเงียบเลย ตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูอีกที่หนึ่งอยู่ใกล้ๆสะพานเลย ไปไปดูกันค่ะ ดูทางลง
อุ๊ย
มีหมาน้อย
โอ้โหตกหนักเหมือนกันนะเนี่ย ไม่หนัก โอเค ขับรถมาลุยหิมะมานะครับ มาถึงจุดหมายที่สองของวันนี้แล้ว เดี๋ยวลงไปดูกัน
ตอนนี้เราก็มาถึงหมู่บ้านโบราณโอชิจูกุแล้วนะคะ แล้วก็ข้างนอกหิมะตกเยอะมากเลย แล้วก็เลย หนาว แล้วก็ตัวเล็กหลับด้วย ก็เลยแวะเข้ามากินร้านโซบะก่อนนะคะ ร้านโซบะนี้ก็จะมี โซบะที่เป็น signature ของภูมิภาคนี้เลยนะคะ ก็คือมีต้นหอมยักษ์ อยู่ในชามด้วย เราลองสั่งไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลอง มาชิมรสชาติเอ่อโซบะที่มีต้นหอมมันจะ อร่อยเด็ดแค่ไหน ใครมาก็ต้องมากินนะคะ อยู่ในร้านที่เป็นบ้านโบราณด้วยนะคะ เป็นบ้านไม้เก่าแก่เลย แล้วก็ มีพวกกาต้มน้ำอยู่แบบยังดั้งเดิมอยู่เลยอะค่ะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศภายในร้านกันนะคะ
สำหรับเมนูในร้านนี้นะครับ ก็ มีหลากหลายเมนู หลักๆแล้วก็คือ จะเป็น อะไรเนี่ย เห็นไหม เป็นโซบะนะครับ โซบะมี เอ่อ อันนี้ร้อนนี่เย็นนะครับ ส่วนสองอันนี้ก็เป็นเย็นทั้งคู่เลย นั่นไง เราลองสั่งไปอย่างละอันดูนะครับ มันก็มีเป็น appetizer มาให้ อะไรอ่ะ ลองดูรสชาติจะเป็นไง
โซบะเหรอ
ไม่ อาหารอายาเนี่ย
<laughs> อาหารอายาค่ะ ตัวเองใช่ไหม แล้วก็ไม่รู้จักกินเองด้วยนะ
กินแล้วครับเป็นไง
เส้นเหนียวนุ่ม แล้วก็เขาบอกให้กินต้นหอมตามด้วย
เฮ้ย ไม่อยากกินเลยยังไม่มีใครคุยด้วย
ลองชิมก่อน
นี่กินแบบไหนไม่รู้เนี่ย
อือหือ ใคร
ไม่เป็น
ไหน
ใครชอบต้นหอมมันหวานหวาน
เนี่ยปลาไม่ได้กิน
ก็กินไปปกติเนี่ยแหละ
แล้วมีคนกินหมดเหรอวะ
ไม่มีหรอกเขาประดับไปงั้นแหละ
ต้นหอมต้นใหญ่ขนาดนี้ใครจะกินหมด
กินหัวนิดหน่อย
ค่ะเดี๋ยวเราจะลองไปถ่ายจุดชมวิวของหมู่บ้านโบราณแห่งนี้กันนะคะ ไปดูวิวจากด้านบนบ้าง จะต้องสวยงามมากๆแน่ๆเลย วันนี้หิมะตกเยอะด้วย ขาวโพลนไปหมดเลย โอ้ยหนาวหนาว หนาวไหมคะ ว้ายเปียกไหม เปียกไหมคะ พอแล้วมั้ง <laughs> กลัวยามไม่สบายอ่ะ
เหมือนจะไปไม่ถึงนะครับวันนี้ ตรงนี้เป็นทางขึ้นไปจุดชมวิวนะครับ ก็พอเดินได้นะ แต่ตรงที่เขาปิดไว้มันชันมากเลย ตรงนี้เขามีปั้นตุ๊กตาหิมะไว้ ข้างหลังนี้นะครับเป็น วิวหมู่บ้าน ใครมาที่นี่ควรจะมาให้ถึงตรงนี้นะครับ ก่อนกลับก็ เดินดูบรรยากาศในหมู่บ้านอีกสักหน่อยนะครับ โออุชิจูคุ เรามาได้ช่วงเวลาที่ เหมาะพอดีเลย หิมะกำลังเต็มหลังคา ตอนนี้ฟ้านั้นเปิดไม่เปิดนะครับ ความสวยอาจจะลดลงไปนิดนึง จะเดินทางกลับที่พักเมืองที่เราจะไปพักนะครับ ไอซุวากามัสึนะครับ เมืองออนเซ็นชื่อดัง ใกล้ๆกับยามากาตะ บริเวณลานจอดรถนะครับ ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำให้เข้าได้นะครับ เผื่อว่าท่านไม่สามารถอั้นระหว่างทางไว้ได้นะครับ สำหรับโรงแรม โชสุเกโนยาโดะนะครับ ที่มาพักวันนี้ เอ่อ เนื่องด้วยมันเป็นโรงแรมที่มันอยู่บน หน้าผาสูงนะครับ มันไม่มีที่จอดรถ เขาก็จะให้เราเอาของลงก่อนนะครับ ให้เฉพาะคนขับเนี่ย ขับรถตามไปเพื่อที่จะพาไปที่ parking นะครับ ที่เช็คอินแล้วนะครับ เขาเอาพาสปอร์ตไปสี่อัน แล้วก็ให้มารอข้างในแบบงงๆ นิดนึง ผู้โดยสารมานั่งรอที่นี่อยู่แล้ว ก็ที่จอดรถอยู่ตรงนู้นน่ะ ไกลๆหน่อย ไม่ก็ไม่ไกลเท่าไหร่อ่ะ แต่เดินไปไม่ได้ คุณแม่เขาไม่ว่างพูดนะครับ คงจะเบื่อหน้าพ่อซะหน่อย ไม่พูดอะไรไม่พูดสักอย่าง ไม่ว่าง
ไม่ว่าง
ห้องพักเราอยู่ชั้นสาม
กดมา
เบอร์สามศูนย์หกนะครับ